นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับ เมืองเก่าโบราณ พุทธสถานเก่า สวยงามมากครับ หลายปีแล้วที่ไม่ได้มาดูชมมาดูนะครับ เขาบอกว่าอะไรกี่ที่กี่ที่นะ
อ่าตรงหน้าโรงเรียนกำแพงอ่ะ
หมายความว่ายังไง
ตรงหน้าโรงเรียนกำแพงอะครับที่เราขับรถผ่านเมื่อกี้ก่อนที่จะเลี้ยวไหว้ศาลเจ้าพ่ออะ
อืม อืม
หนึ่งนั่นคือหนึ่งจุด
อืม
แล้วก็มาตรงนี้อีกหนึ่งจุด
อืม
คือบัตรเนี่ยเราจะใช้ได้ครั้งหนึ่งสองที่เลยแต่นี่เราซื้อที่นี่ที่เดียว วัดแก้วเราไม่ได้แวะมันแวะไม่ได้อยู่แล้ว
ซากศิลาแลงกำแพงเก่า วัดช้างล้อม วัดช้างรอบ ศิลาแลง ของจริงเลยนี่ เฮ้โอ้ไม่ได้มานานละ คุณครู
ให้พวกเพื่อนๆมานิชา เอ้ยเรามากำแพงรอบที่เท่าไหร่แล้วเว้ย
ใบเสมาเก่าวะนี่ฮะ
ใช่ครับ
เนี่ย
อันนี้คือใบเสมา
ครับ
แต่ว่ามีการบูรณะแล้วเพราะว่าเนื่องจากมัน ผุ
ผุพังอะ
ใช่
ใบเสมาเก่า รอบวัด
ทำจากหิน
ครับ หินศิลาแลง ฐานพระพุทธรูป บ่อศิลาแลงเนี่ยนะตรงนี้เนาะ
ใช่อุ้ยนี่ลูกยางนี่ว่า ลูกยางเล็กลูกยางน้อยร่วงเต็มหมด
ต้นยาง
ยางนาใช่ไหม
ครับ
อันนี้บ่อศิลาแลง
บ่อศิลาแลง สมัยก่อนเขาก็ขุดเอาตรงนี้เนาะ มันจะเหมือนเป็นดินเหนียวเนาะ สมัยก่อนเนาะ มันจะไม่ได้เป็นก้อนหินเป็นอย่างนี้อันนี้มันแห้งมันถูกอากาศแล้วมันก็แห้งจับตัวกันเป็นก้อน เรียกว่าศิลาแลง แต่ก่อนขุดลงไปมันก็จะเป็นดินเหมือนดินเหนียวแต่มันก็จะมี เหมือนเป็นดินเหนียว แต่มันเป็นลักษณะเป็นเหมือนสีดินก้อนหินอย่างนี้แหละพอมาถูกแดด ถูกอากาศมันก็จะแข็งจับตัวแล้วขึ้นรูป ตะเคียนเนาะต้นตะเคียน ต้นตะเคียนนะเขียนไว้ต้นตะเคียน อ๋อลึก ศิลาแรง ต้นไม้พวกนี้ก็จะเกิดที่หลังเนาะ
คือที่หลังครับ
ยุคสมัยใหม่นี่แหละมัน100 กว่าปีมานี่
น่าจะ หลายสิบปีได้อยู่นะ เห็นตั้งแต่เด็กๆนะตอนเข้ามา ถ้าเรา40ใช่ไหมเรา40เขาก็40อ่ะแต่เขาเกิดก่อนเราอ่ะ
100 กว่าปีได้อยู่นี่
อ่า
ต้นไม้แต่จริงๆถ้าสมัยโบราณจริงๆ500 400 500 600 ปี700 ปีนะครับเขาขุดบ่อศิลาแรง ก็เป็นบ่อน้ำด้วยเป็นบ่อเป็นขุดลงไปก็จะเป็นดินเหนียวเนาะเป็นเหนียวเหนียว
น่าจะรับ
ใช่ขึ้นเป็นดินเหนียวเนี่ยเป็นหินศิลาแรงเป็นก้อนแต่ว่ามันจะมีดินเหนียวผสม พอเอาขึ้นมาขึ้นรูปให้เป็นแท่งเป็นเหมือนอิฐก้อนเนี่ยมันก็จะแข็งตัวเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำเอามาเรียง แล้วอยากพาเด็กทางนู้นมาทัศนศึกษาทางนี้แล้ว เด็กมันไม่เคยเห็นเนาะอีสานเด็กอีสานนะ
ขอนแก่นไม่มีเหรอ
ขอนแก่นมันก็มีที่มันก็มีอยู่ศิลาแรง แต่ว่ามันก็เป็น จุดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ที่เดียวมันเป็นเมืองโบราณอีสานเขาก็ไม่ มันก็เป็นเมืองเล็กๆสมัยโบราณอ่ะแต่มันมีเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ใหญ่แบบนี้
จะขึ้นไหมข้างบนน่ะ
ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ต้องขึ้นเนาะ
ไม่ขึ้นหรอก
เดี๋ยวถ่ายรูปตรงหัวตรงบันไดก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้
ใช่ใช่ รูปเนี่ยเห็นไหมศิลาแรงใหญ่
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอไปให้เด็กๆดูอ่ะ
ให้เด็กๆดู
คุณครูกลับมาเยือนถิ่น
คุณครูกลับมาเยือนถิ่นเก่า ศิลาแรงนะครับ หินศิลาแรงกรุพระเครื่อง เมืองคนแกร่ง ศิลาแรงใหญ่กล้วยไข่หวานน้ำมันลานกระบือ ยิ่งใหญ่ครับ วัดช้างรอบ
วันนี้วัดช้างรอบสุโขทัยวัดช้างล้อม
สุโขทัยวัดช้างล้อมเนาะ
ใช่
อันนี้วัดช้างรอบ
ใช่
โอ้
เอา
ขึ้นไม่ได้ละ
เอา
ขาสั้น ก้าวไม่ไหว โอ้สมัยเป็นนักศึกษาก็มาบ่อยแล้ว ครับไอ้พวกไอ้แต่
จะ
เห็นไหม
เดินดูไหมเดินแล้วไหม นี่จะถ่ายรูป
หารูปพอละอันเนี้ย
เอาอย่างเงี้ย ได้
นี่
ให้น้องเขาถ่ายก่อน เดี๋ยวผมถ่ายให้เขาให้ โอ้ใจเย็นใจเย็น
ช้างรอบกี่ตัว อันนี้น่าจะเป็นที่ ตั้งใบเสมาหรือพระพุทธรูป
สร้างใบเสมาครับ มณฑป รอบมณฑปอันนั้น
เราเดิน ตามเข็มนาฬิกานะครับ ตามเข็มนาฬิกาไปเลย
อันนี้ บันไดขึ้นอีกทางหนึ่งเป็นตัวสิงห์แต่ว่าหัวไม่มีแล้ว
หัวไม่มีแล้ว
ใช่
ตัวสิงหัวช้างเหรอ หรือตัวช้างเลยช้างรอบเนาะ
อันนั้นช้างข้างบนอันนี้น่าจะเป็นสิงห์โคชสิงห์
โอ้ข้างล่างนี่เนาะ
ครับ
ข้างล่างนี่ เห็นไหมศิลปะ ข้างบนเป็นช้าง
งานช่างฝีมือคนไทย
คนไทยโอ้ดูบันไดขึ้น ท่านนี่ เป็นรูปสิงห์ ศิลาแรง รูปสิงห์แน่นอนครับ
ของจริงของจริง
ของจริงครับ หลายปีแล้วครับ มาเยือนเพิ่งได้มาเยือนถิ่นเก่าครับ
เดี๋ยวไป
ก็พาเพื่อนๆ พาน้องๆทุกๆคนมาชมคลิปวิดีโอนี้ ครับ วัดช้างรอบ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร กว้างครับพื้นที่กว้าง ครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งครับที่ น่าเที่ยว มีไกด์นำทางครับคนพื้นที่เพื่อนครับสมัยเรียนด้วยกัน คุณครูอ้นครับคุณครูอ้น
แต่ไม่มีความรู้อะไรเลย
แต่ไม่มีความรู้อะไรเลย
รู้แค่ชื่อวัดพอครับ
รู้ชื่อวัดพอ สังเกตจะมีบันไดทางขึ้นทั้งสี่ทิศ
สี่ด้าน
สี่ด้าน
เดี๋ยวข้างบนเนี่ยทรงเป
นะครับ ข้างบนน่าจะเป็นยอดเจดีย์อย่างเงี้ยเนาะ
็นยอดเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินครับ
อ๋อยอดเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน
ดินไหมระฆังคว่ำหรืออะไร สองอย่างนี้แหละ
ใช่ไหม เดี๋ยวมันมีป้ายบอกอยู่วัดช้างรอบ
บอกแล้วอย่าถามไกด์นะไกด์ก็ไม่รู้
จะทำไกด์ ก็
ไกด์ก็ไม่รู้
รุ่นเดียวกันก็มีเพื่อนผู้ชายคนนี้คนเดียวแหละครับทำไมเรียน ก็ เขายินดีต้อนรับแล้วเขาพานำเที่ยวเสียสละเวลาทำงาน พาเพื่อนๆนะครับในรอบ10 ปีเนาะ
10 ปีแล้ว 20 ปีแล้วเนี่ย
10 20 ปีแล้วนะเรามาเจอกัน นะครับ ก็ยังมีหลาย เพื่อนหลายคนที่
นี่ไงเดี๋ยวต้องไปดูต้องดูข้อมูลตรงนี้ครับว่าเป็น
ยัง ต้องมาดูข้อมูลตรงนี้
ทรงอะไร
เห็นไหมครับ น่าเที่ยวครับ น้องๆนักเรียนนักศึกษา
มีช้างทั้งหมด68
เที่ยว
เชือกนี่
68 เชือกรอบ
นี่ทรงอ๋อระฆังคว่ำระฆัง
ระฆังคว่ำ ระฆัง
คว่ำข้างบนจะเป็นยอดเจดีย์
ขนนี่อะไร
ขนหรือ มันไม่ใช่มีตัวอะไรหายไปอ่ะ
ขึ้น ตัวอะไรหายไปขึ้น
ยอดระฆัง
ประมาณนี้นะครับ
นะให้เด็กๆอ่าน ความรู้รอบตัว
หินศิลาแลงของแท้ครับของแท้ นะครับจะมีสุโขทัยกับ กำแพงเพชร
ศิลปะ
ศิลปะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันแต่ กำแพงเพชรจะมี
น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากไหน
แหล่ง อิฐ
น่าจะรับอิทธิพลมาจากล้านช้างไหมหรือขอม
ขอม
ไปเดี๋ยวจะพาไปวัดที่สอง เดี๋ยวย้อนลงไปเพราะทางนู้นไม่มีแล้ว
ไม่มีแหละ อันนี้ก็ที่ให้เราอ่านเนาะ
ใช่นี่มีการสแกน QR code ได้นี่วัดช้างรอบเห็นไหม
อ๋อ
เขาพยงถ่ายนี่ไปได้นะเผื่อเด็กๆอยากอ่าน
ครับ
ถ่ายเป็นรูปไป เด็กจะสแกนได้ เอาให้เด็กอ่านแล้วก็ เห็นเรื่อง เล่าเรื่อง ไม่ผิด นี่เราจอดรถที่เดียวแล้วเราก็เดินดูเอาได้
อันนี้วัดอะไรไม่รู้ครับ แต่ต้องไปอ่านดู อันนี้คือกำแพงวัด
ถ้าจะเป็นวัดสิงห์นะครับ
เป็นวัดสิงห์
น่า
ศิลาแลง
เดี๋ยวไปดูก่อน เคยมีนักโบราณคดีท่านหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาบอกเนี่ย เราซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนคนธรรมดา เขาบอกว่าเดิมทีเราไม่ควรจะปีนป่ายขึ้นไปตามอุโบสถตรงนั้น เนื่องจากว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกอย่างนี้นะ แต่ผมก็เห็นนักท่องเที่ยวหลายๆคนมาเขาขึ้น
ขึ้น
กัน
แต่ก่อนมันก็เป็นโบสถ์นะโบสถ์ให้พระอะไรขึ้นไปประชาชนขึ้นไป
ใช่ครับไปปฏิบัติธรรมนี่ไงวัดสิงห์จริงด้วย
ปฏิบัติธรรม วัดสิงห์วัดสิงห์วัดสิงห์
พอดีท่านวิทยากรบอกว่าเขาตรงนี้สถานที่เหล่านี้ที่ไม่ใช่ ภายใน
อืม
บริเวณวิหารเนี่ย
อ่า
เขาจะไม่ให้คน ขึ้นไปเลยเพราะว่าเป็นที่ของพระคนในสมัยก่อนนะ
อืม ครับ จริงๆเรามองภาพอย่างนี้ เรามองนึกภาพว่า
ความสมบูรณ์ของวัด
ความสมบูรณ์ของวัดในอดีตนี่คงจะสวยงามเนาะ
ใช่
ข้างบนเป็นโบสถ์เป็นหลังคากระเบื้องเป็นเสาขึ้นไป
ข้างหลังมันจะมีซุ้มประตูที่อยู่ค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่
อ่า
ข้างหลังนะคล้ายๆประตูชัยที่ประเทศลาวแต่ว่าไม่ใช่
ครับ ใช่
ประตูชัยที่ประเทศลาวใหญ่
อันนี้เขาให้ขึ้นอยู่หรอกเนาะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
ตอนนี้
ขึ้นไปเลย
ครับบรรยากาศด้านบนครับ เด็กๆดูนะครับเพื่อนๆดู นี่น่าจะเป็น รูป ปั้นช้างหรือสิงห์ นะครับ
อันนี้พวกรูปเทวาลัยทั้งหลาย
เทวาลัยต่างๆนี่เสมาทำมาจากใบเสมา นี่ใบเสมานี่ด้านหน้า
อันนี้ของแท้ครับ
ของแท้นะครับนี่ แต่บูรณะขึ้นมานี่คือเป็นปูนใหม่ที่บูรณะ สวยครับ เนี่ยจะมีอยู่ นี่จะเป็นชั้นแรก นะครับชั้นแรกที่จะเดินน่าจะเป็นเดินวน เวียนเทียนเนาะเป็น สูงจริงๆนะ พูดถึงเนี่ย สูงยังมีกำแพงขึ้นอีกเนาะ สมกับคำว่ากำแพงเพชรกำแพงศิลาแรงใหญ่ แข็งแกร่ง
กำแพงเหล่านี้ไว้กันป้องกันข้าศึกเวลาเขาบุกครับ
ป้องกันข้าศึกใช่ไหม
ถึงว่าจะเป็นวัดแต่ว่าข้าศึกเวลาบุกเข้ามาเขาก็ไม่ได้มองว่านี่คือ
เป็นวัด ความทนทานผ่านมาหลาย ร้อยหลายพันปีเนาะ เนี่ย อันนี้เดินทวนเข็มนาฬิกา เห็นบรรยากาศไหมยังมีกำแพงชั้นนอกอีกนู่น กำแพงชั้นนอก
อันนี้คือบริเวณโบราณสถานชั้นนอกครับ
ก็ แสดงว่าเขา เอาดินขึ้นมาสูงเยอะเนาะ แล้วก็นี่ด้านน่าจะเป็นด้านหลังเนาะด้านเป็นที่ประดิษฐานนี้
มีพระพุทธรูปอยู่มีรอยเห็นไหม มีรอยพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ยุง จะยืนข้างล่างแล้วยืนข้างบนเราต้องหาทางลงนี่ไงบันได
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเดินชม ถ่ายวิดีโอไว้ละ นี่ด้านหลัง นึกแต่สมส่วนเนาะมันสมส่วนจริงๆสมส่วนจริงๆมีบันไดทั้ง สองข้าง อันนี้น่าจะเป็นที่ จะเป็นราคาโบสถ์อีกเนาะ
น่าจะเป็นหลังคาโบสถ์แหละครับ
ที่ เนาะ เนี่ยเสาเก่าเสา โบราณ ดูครับความสมบูรณ์ดูหิน ที่แรง นึกภาพสมัยโบราณครับที่เป็นสมบูรณ์แบบอาคาร หรือโบสถ์ นะครับรูปทรงโบสถ์โบราณดินก็ถมขึ้นมาสูง ครับผมนี่ ครับดูรูปทรง ข้างหน้า มรดกโลกไหมเพื่อน
มรดกโลกครับที่นี่เป็นเมืองมรดกโลกครับ
มรดกโลกเลยเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะยูเนสโกเนาะ
ขึ้นกับองค์กรยูเนสโกแล้วครับกำแพงเพชร700 กว่าปีแล้วครับ เป็นแหล่งโบราณสถานที่ สืบเนื่องมาจากอาณาจักรสุโขทัยตอนที่สุโขทัยเป็นเมืองหลวงหลักอ่ะ
มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเนาะ
ใช่
อันนั้นบ่ออะไรไม่รู้ เดินไปดูก่อนเป็นบ่ออะไร
บ่อน้ำโบราณ
บ่อน้ำโบราณจะมีเป็นบ่อน้ำที่ใช้สำหรับในอยู่ในใช้ในวัดเนาะ
ใช่
จะเป็นสังเกตนะครับไอ้โบสถ์หรือ เนี่ยจะ หันหน้าไปทาง ทิศตะวันออก ดูบ่อน้ำโบราณระวังตก น่าจะเป็นบ่อน้ำสำหรับใช้ใน อดีตนี่นะในใช้ อุปโภคบริโภคในสมัยก่อนในวัด โอ้ ลึกมากครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้นก ลึกมากครับน่าจะประมาณสัก10 เมตรได้เนาะ
อืม นี่นกอะไรนะ
10 กว่าเมตรนก
น้ำมันแห้ง
จริงๆฐานขอบ ศิลาแลง มันลึกจริงๆนะเขาวาง จริงๆพื้นเก่ามันก็เป็นดินศิลาแลงเนาะเพียงแต่ว่าตรงขอบบ่อประมาณสัก2 เมตรนี่มัน จะเป็นเอาศิลาแลงที่ทำเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนมาเรียงเรียงเรียง รอบปากบ่อให้มันแข็งแรงใต้ลงไปก็เป็นศิลาแลงจริง
ดูจากหน้าตัดตรงนี้ก็ได้ว่ามันไม่ใช่ศิลาแลงที่ก่อขึ้นมาใหม่เป็นศิลาแลงเดิม
ๆครับ ใช่ ครับ
เพราะว่าไม่มีการใช้รอยตัดรอยต่อใดทั้งสิ้น
แต่
เห็นไหม
โบราณก็จะมีน้ำขังอยู่แหละเนาะ
ชั้นบนข้างบนเขาจะมีเป็นก้อนมีก้อนใช่ไหมแต่ข้างล่างเป็นหน้าตัดเลย
อืม อืม
ความมหัศจรรย์คือคนสมัยก่อนทำได้ยังไง
อืมทำได้ยังไง
ตัดได้ยังไง
แต่หน้าฝนจริงๆปัจจุบันนี้ถ้าฝนตกมันก็จะเต็มอยู่เนาะ
ไม่มีน้ำแห้ง
ไม่มีน้ำแห้งว่ะ
จริงๆน้ำจะขึ้นจากข้างล่างขึ้นจากใต้ดิน
ใช่ไหม ด้วยการยุคผ่านสมัยมาเนาะมันก็เลยไม่
เนาะ มันโดนเกิดจากการถมของตัวดินเองหรือ
อุดตันทางน้ำ
ใช่ครับ
ก็สวยนะ
วัดต่อไปครับวัดพระศรีอิริยาบถ
สีอิริยาบถ
วัดนี้จะประกอบด้วย ปางนั่งปางนอนปางเดินแล้วก็ปางยืน
อืม สีอิริยาบถนี่ประตูทางเข้า
เหมือนกันนะครับ ประตูทางเข้าวัดสิงห์
วัด วัดสิงห์ ดูความแข็งแรงครับศิลาแลงเป็นก้อนหินที่ แข็งแรงก็อยู่ให้เราได้เห็นจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นพันปีละ ดู แต่ตรงไหนถูกลมฟ้าอากาศถูกฝน มันก็จะ
เดี๋ยววันนี้
สึกหรอกัดกร่อนไปตามกาลเวลา
เดี๋ยวเสร็จจากวัดตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะพาข้ามไปวัดพระบรมธาตุ วัดพระบรมธาตุนี่พัฒนาการเรียกว่าอะไร
อ๋อ
เยอะมาก
การบูรณะ
ใช่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวซะมากกว่าละ คล้ายๆคล้ายๆกับวัดอารามหลวงทั่วๆไปก็คือจับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
วัดพระบรมธาตุ อ๋ อ อืมอืม
ครับ คนละฝั่งตะวันออกกับตะวันตก
ตะวันเหนือใต้
เหนือใต้ อันนี้วัดพระศรีอริยบทดูได้จากตรงนั้น
เหนือทิศ สี่ อันนี้ไม่ขึ้นไปหรอก สี่อิริยาบถสี่ทิศ
อันนี้เสาวิหาร
เสาน่าจะเป็นด้านหน้าเนาะ
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นด้านหลัง
ขึ้นขึ้น ด้านหลังเขานู้นด้านหน้า
ด้านหน้าอยู่นู่น
โอ้ด้านหน้าอยู่นู่น
ใช่
โอ้ด้านหน้าสังเกตมันจะ คือจะหันไปทางทิศตะวันออก
ใช่มันหันไปทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน ไอ ช้างรอบเหมือนกันเนาะ
ช้างเราก็เหมือนกัน ตรงบ่อน้ำอ่ะ อันนี้วัดพระศรีอิริยาบถ
สี่ทิศสี่อิริยาบถ
อันนี้ฝั่งแรกที่เราเห็นคือยืนอ๋อแต่ว่าอันที่นั่งเขาน่าจะหักไปแล้ว
ฝั่งนี้ท่าน
อันนี้ปางยืน
อันนี้ยืนเนาะ ยืน ผุพังไปหมด
เหมือนกำแพงอะไรนะพระ
แต่ก่อนสมัยเรียนมาดูเนี่ยยังไม่ทางขนาดนี้นะ ยังเห็นได้ยังเห็นทรงไหลอย่างนี้เต็มอยู่
จำ ตอนเราไปดูที่สุโขทัยได้ไหมที่อาจารย์สุนทรีพาไป
ครับนี่เสาสีแรงใหญ่ศิลาแรงใหญ่ครับ
อันนี้อ๋ออันนี้ปางนั่งครับ นั่งสมาธิ
ปางยื
ยังพอเห็นเป็นรูปเป็นร่าง
นลีลา อันนี้นั่งสมาธิ อันนี้จะหัน ยืนนี่จะอยู่ทิศตะวันออกอันนี้ทิศตะวันตก นั่งสมาธิขัดสมาธิบ่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน สมาธิ
ดีนะเป็นสื่อการสอนที่ดีเลยนี่
อันนี้จะเป็นฝั่ง
ทำไมเขายืนสี่สองอันเลย
อันนี้ทิศ
อันนั้นกำแพงเขย่งเหรอ
ปางลีลาบ่
เออใช่ใช่ใช่
ขาขยิงปางลีลาอันนี้ยืน
อันนี้น่าจะปางอะไรอะ
อันนี้น่าจะปางประธานพรบ่
ห้ามญาติเลยนะ
อำญาตบ่
อ๋อนั่นละมั้ง
ไม่รู้นะ อันนี้ถ้าถามประวัติ
น่าจะใช่ครับเพราะว่ามีการหักข้อศอกเห็นไหม เหล็กตรงนั้น
ไม่ใช่เหล็กนะเป็นไม้เนี่ย
ไม้ครับ
ไม้โบราณด้วยซ้ำนะ แสดงว่าทิศเหนือจะเป็นสมาธิเหมือนกันเนาะ ทิศตะวันตก สมาธิยืนแต่ว่าทางฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นเหมือนยกขาข้างหนึ่ง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
พระศรีอิริยาบถ
ปางที่เราเห็นอันแรกคือปางเดินปางลีลา แล้วก็พุทธไสยาสน์น่าจะฝั่งนู้นนอนอันนี้เรากำลังอยู่ที่ปางยืน
ปางยืน
ประธานอภัยใช่ครับแล้วก็ปางมารวิชัยนั่งอันนี้ แต่ว่าปางนอนไม่เหลือแล้วไม่ค่อยเห็นภาพ
ไม่เหลือแล้ว
ภาพไม่ชัดเลย
เอาอยากให้เด็กนักเรียนดู ว่า อันนี้ไม่เป็นไรไม่ต้องถ่ายแต่ว่าจะไปเป็นวิดีโอมาแล้ว
โอเคครับ
อยากให้ผมถ่ายวิดีโอไว้แล้วนะ
อันนี้ให้ถ่ายเป็นรูปเหรอ
ไม่ มันข้างๆข้างล่างมันจะเป็นถ่ายรูปแต่ว่าตัวนี้ถ่ายวิดีโอแล้วอยากให้เด็กๆทุกคนเห็นว่านี่ใหญ่ขนาดไหนเสาศิลาแรง อันนี้มันหักพังลงมาจริงๆนู้นนะครับสูงเป็น10 เมตรนะครับ ดูครับ
กดได้เลยใช่ไหม
กดได้เลยครับกดที่เป็นถ่ายได้แล้ว
โอเค
ถ่ายวิดีโอไปด้วยมันก็จะถ่ายได้ด้วย
โอเคครับหนึ่งสองสาม ใหญ่พอ
ใหญ่มากดู
หนึ่งสองสามเอาใหม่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 เมื่อกี้กดหยุดไป กดผิดหนึ่งสองสาม
เมตรครับข้างละเมตรน่าจะเมตร50ขึ้น
ใช่
เมตร 50
อยู่ราวเมตรกว่า
เมตร50สี่ด้าน นะครับเมตร50สี่ด้านมาดูฝั่งนี้ครับ นี่ดู ใหญ่มากเสา นะครับ น่าจะเอาไว้สอดคานไม้เนาะ คานไม้โบสถ์ก่อนดูสิครับ ใหญ่มากเลยศิลาแรงใหญ่ กล้วยไข่หวานด้วยครับ
กล้วยไข่หวานต้องไปซื้อที่มอกล้วยไข่แล้ว
<laughs>
ในเมืองไม่ค่อยมีแล้ว
ไป ดูบรรยากาศ ใหญ่มากครับ น่าอันนี้น่าจะเป็นปูนปัจจุบันเนาะเรามาทำให้มัน
ใช่ครับเอามาบูรณะเพราะว่าเขาสึกหมดแล้วครับสึกหรอ
นะ
ยังกดอยู่นะ
ครับผมโอเคครับ ก็
พยุงพาทัวร์
พยุงพาทัวร์ ความสมบูรณ์ก็ยังเห็นเข้ารางเดิมอยู่นะครับเข้ารางเดิมกับความสมบูรณ์แบบ นะครับถ้าเป็นไม้เป็นอย่างอื่นก็คงจะ ผุพังไปหมดแล้วเนาะ อันนี้เป็นก้อนหิน ที่แรกก็ว่าจะให้คณะคุณครูที่ไป มากับเขามาด้วยกันเพิ่นว่าจะพามาอยู่เพิ่น
มาด้วยกันเหรอ มา เข้าไปเลยเดี๋ยวผมถ่าย